สวัสดีค่ะ วันนี้หนูอยู่ที่ซีคอนค่ะ หนูจะมาแกะกล่องสุ่มไปดูกันเลยค่ะ ว่าหนูจะได้ตัวอะไร
กล่องอะไรคะเดี๋ยวขอดูกล่อง
ชินจัง
ไหนมีแบบไหนบ้างไหนรีวิวซิ
นี่ค่ะหนูอยากได้ตัวนี้ค่ะ
พร้อมไหม
ไปแกะกันเลย ได้ชินจังของชูมูนี่จ้ะ นี่เคียวก็จะเอาชิ้นส่วนทั้งหมดที่เคียวแกะออกมานะคะ
ได้ตัวไหนคะ
แม่หลับตา อ๋อแม่จ๋าหนูเปลี่ยนใจแล้วค่ะหนูไม่อยากได้ตัวนี้แล้วหนูอยากได้ตัวนี้ค่ะ
หรอคะไหนคะที่ไหนค่ะ อุ้ยนี่มันตัวหน้ากล่องเลยนี่ลูกได้ตัวสวยเนี่ยคะ
ตามันเป็นหน้าน้ำมูกไหลอ่ะ
หรอไหนคะที่ไหนสวยไหม สวยมาก
ชิโร่ พาชินจังออกไปเดินเล่น
เอ้ยวิ่งอย่างนี้ได้เลยเหรอ เอ้ยเจ๋งอ่ะต้องวางข้างที่บนโต๊ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะไหนขอดูโชว์งานโชว์ที่ตัวเองได้โอเค งั้นวันนี้ พอยังคะ
ได้แล้วค่ะแม่เอาลง YouTube ได้ไหมอ่ะ
ได้สวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะ